นะครับทีนี้จะพูดแนวทางการเข้าห้อง VIP เห็นลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้ใครไม่บูชาหรืออะไรครับกดถูกใจแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้อด้วยกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้ให้ด้วย นะครับ เห็นแก้วแล้วนะกดเพิ่มเพื่อนให้ด้วยเห็นไหมตอนนี้คนเพิ่งถูกใจแค่29คนมันน้อยไปกดทุกคนนี้มันจะได้เยอะกว่านี้กดเร็วเพิ่มเพื่อนไว้ด้วย เขาครั้งแรกเรื่อยๆครับได้ของนะครับสุดยอดครับ การเข้าห้อง VIP นะครับเมื่อคุณเพิ่มลิงก์ไลน์ใช่ไหมแม่หน้าตาดีเนาะวันนี้สดใสเมื่อคุณเพิ่มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้คุณคลิกเข้าไปมันจะมีเด้งมาให้เพิ่มเพื่อน ถ้าคุณเพิ่มไม่ได้มี ID ครับ @536GGKXT เนี่ยใส่ตามนี้ใส่แอดข้างหน้าด้วย ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานเพิ่มให้ตอนนี้เลยกดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองมันจะได้ไม่หาย เปิดสาธารณะด้วยนะฮะพอเพิ่มไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะแจกเลขในนี้ด้วยพอเพิ่มไปปุ๊บ มันจะเด้ง ให้เพิ่มเพื่อนพอเพิ่มไปปุ๊บมันจะเด้งรายละเอียดขึ้นมาว่าใครถูกใจก้าวเท่าไหร่พิมพ์มาเรื่อยๆนะครับ ให้บูชาอะไรมันจะมีเต็มเลย องค์แรกก็คือองค์พญาเล็บคุด อันนี้399รวมส่งแถมธูปให้ด้วย2แท่งธูปนี้สามารถไปจุดขอพรปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ นะ399รวมส่งนะ พุทธคุณนี่กันคุณไสยกันของและก็โชคลาภนะครับจะเน้นกันพูดผีปีศาจแล้วก็ของคุณไสยที่ไม่ดี นะครับ399อันนี้รวมส่งแถมธูปให้ด้วยนะครับบูชาวันนี้เดี๋ยวแถมธูปให้ โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่พิมพ์เบอร์โทร ไปรษณีย์แล้วก็อะไรให้ชัดเจนทิ้งไว้เดี๋ยวแอดมินไปรับแล้วก็รอเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีวิต399โอเค องค์พญาเล็บคุดนะครับ399รวมรูปด้วยเพิ่มลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้หรือ มันจะมีเหรียญก็มีถ้าบูชาเหรียญอันนี้เป็นอาจจะมองไม่ชัดเหรียญปู่ใหญ่รุ่นแรกรุ่นรวยล้นฟ้ารุ่นที่หนึ่งถ้าบูชาเหรียญอันนี้จะแพงกว่าเพื่อนแต่ว่าได้เข้าห้องที่ดีที่สุด ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกของสำนักและรุ่นเดียวอันนี้999นะครับ ได้เข้าห้องซูเปอร์ VIP อ่ะแต่ทุนน้อยก็พญาเล็บคุดได้399หรือปลาร้ามันก็จะมีคำว่าปลาร้าคลิกตรงปลาร้าเลยปลาร้าออนอตตี้นะครับ สินค้าอาจารย์นอตตี้นะครับตอนนี้อาจารย์เปิดโรงงานปลาร้านะครับสินค้ามีในโลตัสแมคโครนะฮะ MUM ปลาร้าพี่หม่ำหรือว่าตำนัวนั่นก็เป็นสินค้าของออนอตตี้สามารถไปอุดหนุนได้ที่ห้างทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าอยากได้โดยตรงก็คืออันนี้จะเป็นยี่ห้อนอตตี้นี่มีแต่กับออนอตตี้นะอันนี้ชื่อปลาร้าออนอตตี้นะครับอันนี้ลังหนึ่ง470รวมส่ง ลิงก์ไลน์ด้านล่างบอกว่าบูชาปลาร้าก็ได้นะครับ470รวมส่งอันนี้ก็ได้เข้าห้อง VIP เหมือนกัน เสียงคุณชัดเจนคุณแม่สบายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาเงินล้านมาแจกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมไม่มีเงินมานี้ <laughs> นะฮะ ลังหนึ่ง470รวมส่งอันนี้ก็ได้ห้องแต่ได้กินด้วยเอาไปฝากญาติได้มีอย.ชัดเจนโรงงานอโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ขออภัยที่พูดไม่เพราะนะ อันนี้ขอผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเข้าเรื่องหวยนะครับเพราะว่าไม่ พูดให้ฟัง วิ่งหนีตำรวจไปไง วิ่งหนีตำรวจทำไมครับไม่ได้ทำอะไรผิดขึ้นสิบเอ็ดแลนหนีตำรวจ ปลาร้าที่อร่อยที่สุดต้องปลาร้าอาจารย์นัตตี้ค่ะ <laughs> ใครเคยชิมแล้วบ้างได้79 300คุณแม่บอกนะครับ หรือว่าเสื้ออันนี้เป็นเสื้อของสำนักปลูกเสกเรียบร้อย ผมเอาให้ดูอันนี้350รวมส่ง299นั่นแหละค่าส่ง50มันก็เลยเป็น300ข้างหน้าพิมพ์ว่าศิษย์ปู่ใหญ่ออน็อตมีคาถาด้วยนะครับข้างหลังเป็นศิษย์ออน็อตอันนี้350รวมส่งแล้วนะครับกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่าบูชาเสื้อก็ได้นี่ได้เข้าห้อง VIP เหมือนกัน นะครับ อันนี้อชอบใส่ลุ้นหวยจำได้ไหมอันนี้มีแค่สำนักแล้วนะ อ่ะงบน้อยสำหรับคนงบน้อยโอเคเดี๋ยวขอข้ามไหมเดี๋ยวเขาว่ามาขายของ <laughs> เราไม่ได้ขายของนะเกิดจากความศรัทธานะครับไม่มีเงินไม่ต้องบูชาอยู่หน้าเฟซแจกฟรีอยู่แล้วกับใน YouTube โอเคไหม นะครับอยู่หน้าเฟซผมแจกฟรีอยู่แล้วนะครับเสื้อสวยบ้าดีใส่แล้วปังสุดยอด นะให้เข้าใจตามนี้อันนี้สำหรับคนที่ศรัทธาและอยากเข้าห้องไลน์แค่นั้น งบน้อยนี่สติกเกอร์ติดรถออนอตตี้นะครับ อันนี้199รวมส่ง นะครับ บอกว่าบูชาสติกเกอร์มันแจ้งสลิปที่อยู่ไว้อันนี้ก็เข้าห้อง VIP วันนี้เปิดแค่100คนพอนะครับสำหรับสติกเกอร์ไป ตีรถได้นะครับปลุกเสกเรียบร้อยโอเคผ่าน ไปเข้าเรื่องหวยนะครับ ตอนนี้อะไรสีฝนตกจ้าตอบแทนได้นะ นะครับจำไว้ อยากได้เสื้อค่ะจิ้มที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างเลยเด้ออธิษฐานไว้ก็ได้อย่าเพิ่งไปบูชาก็ได้ให้ถูกเลขถึงยังก้อนก็ได้นะครับคือ มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเป็นของเรามันก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนั่นแหละ เสื้อก็ให้บูชาครับ ทีนี้ไอ้3ตัวแล้วผมจะปิดไลฟ์แล้วนะผมกินข้าว3ตัวงวดนี้ เดี๋ยวผมมาตัดให้อีกทีหนึ่งเอาชุดเต็มไปก่อน เดี๋ยวผมมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะ ผมมาให้เม็ดเดียวอีกทีหนึ่ง ผมนับ1 ถึง 15พอนะทันไม่ทันแล้วแต่เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต้องเอกชนโอเคครับไปเอกชนแน่นอน ผมชอบ03 04 08 09 3ตัวนี่ผมชอบ903กับ904กับ043ด้วย903 904 043 903 904 043รูด0 0มาล้านเปอร์เซ็นต์3ตัวผมชอบ903 904 043รูด0มาล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีแค่คนดู1,200กว่าคนเนี่ยได้หวยรัฐบาลนะครับ อันนี้สูตรยาช่วยนี่ขอบคุณนะขอบคุณทุกข้อความเลยชอบตัวไหนกันบ้าง0 904 903 304ประมาณนี้แหละ043ก็ได้ ในประมาณเนี้ย ส่วนเม็ดเดียวเดี๋ยว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่24เดี๋ยวใกล้ๆวันผมมาสรุปให้เหมือนวันนั้นผมจะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวผมว่าไม่น่าจะพ้น03กับ04 04ไม่น่าจะพ้น03 04ประมาณเนี้ยนะฮะขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดี เนาะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความอาจารย์ไม่ทันพ่อนไว้เดี๋ยวอาจารย์ขอพักผ่อนก่อนเราเจอเดี๋ยวหวยลาวก็ออกแล้ว นะ ฝากไว้ด้วยรัฐบาลไทยเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดใหม่ขอบคุณที่ทนดูกันจนจบคนดู1,200คือคนดูไม่ลดเลยวันนี้ไลฟ์สดเพจสำรอง เพจใหญ่คือตำหนักผู้ใหญ่วันนั้นพาเที่ยวนะครับขอบคุณทุกคนมากเลย รักทุกคนผมคิดว่าเม็ดเดียว04มา3ตัว เดี๋ยวผมเลือกให้อีกทีหนึ่ง เนาะ904เอาพี่วันนี่ตามมาถึงเฟซเลย904 903 043ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวจะรีบไปส่องนะขอบคุณทุกคนแล้วก็เหนื่อยแล้ว ค่อยเจอกันใหม่เนาะ นะครับไปกินข้าวกินน้ำกินปลากันขอบคุณที่มาดูฝนตกเดี๋ยวอาจารย์ขอไปนอนรับฝนดูหนังหน้าบ้านก่อนจะ